สวัสดีครับพบกับผม AnimeXP คลิปนี้ผมจะมาสปอยเพราะฉะนั้นผมจึงลามกมากไม่ได้ ซึ่งจะเป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด และ อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ตัดมาในตอนเช้าแม่ของเรียวสเกะก็กลับมา ดูเหมือนว่าเธอจะรู้เรื่องของเรียวสเกะทั้งหมดแล้ว เธอได้บอกกับเรียวสเกะว่าจะไม่ยอมให้เรียวสเกะตายเป็นอันขาด ซึ่งเธอก็ฝากความหวังไว้กับลิซาร่าและทุกๆคน จากนั้นแม่ของเรียวสเกะก็บอกกับเรียวสเกะว่าเธอรู้เรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับดาบแล้ว และก็เชื่อว่าทุกคนจะช่วยเรียวสเกะได้สำเร็จ จากนั้นดารุเนียก็มาแนะนำตัวกับแม่ของเรียวสเกะและบอกว่าเธอมาที่นี่เพื่อเก็บวิญญาณของเรียวสเกะ ตัดมาที่ลิซาร่า เธอกำลังนึกถึงเรื่องที่เคยพูดกับเรียวสเกะ และลิซาร่าก็เข้ามาหาเรียวสเกะและบอกเขาว่าเรื่องที่จะไปเดทกับมีนะได้เตรียมตัวหรือยัง ซึ่งดูเหมือนว่าเรียวสเกะจะไม่ใส่ใจเลย ลิซาร่าจึงบอกให้เรียวสเกะช่วยตื่นตัวหน่อย ตัดมาที่คิวรุ เธอได้บอกกับมีนะว่าถ้ามีนะได้สนุกกับการเดทจากใจจริง ทุกอย่างคงไปได้สวยแน่ๆ ถ้าพลังของมีนะตื่นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบต้องช่วยชีวิตของเรียวสเกะได้อย่างแน่นอน จากนั้นมีนะและเรียวสเกะก็ออกมาพบกันตามนัด ซึ่งทุกคนก็แอบตามมาช่วยอยู่ คิวรุซึ่งเห็นหมาเดินมาพอดี ก็ใช้พลังของเธอควบคุมหมาตัวนั้นเอาไว้ ให้พุ่งเข้าไปหามีนะ เพื่อจะให้เรียวสเกะได้ปกป้องมีนะ ซึ่งทุกอย่างนั้นก็เป็นไปตามแผนของคิวรุ แต่ก็ดูเหมือนว่าความรู้สึกของลิซาร่านั้นจะต่างออกไป จากนั้นเรียวสเกะก็พามีนะเดินออกไป และบอกว่านานแล้วที่ทั้งคู่ไม่ได้ออกมาเที่ยวด้วยกัน ตัดมาที่บ้านของเรียวสเกะ แม่ของเรียวสเกะก็ต้องตกใจที่รู้ว่าจะช่วยเรียวสเกะไว้ไม่ได้ ซึ่งเธอก็บอกดารุเนียว่าเอาวิญญาณของเธอไปแทนได้ไหม ดารุเนียก็บอกว่าการจะเอาวิญญาณมาทดแทนกันนั้นมันเป็นไปไม่ได้ และดารุเนียได้บอกต่อว่าเมื่ออายุขัยของเรียวสเกะสิ้นสุดลง วิญญาณของเรียวสเกะก็จะล่องลอยไปตามลมนับตั้งแต่วันที่ตาย จนสามารถเก็บเป็นพลังงานได้ ถึงจะใช้พลังของมีนะช่วย แต่จากประสบการณ์ของเธอไม่มีทางเป็นไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแม่ของเรียวสเกะก็บอกว่าประสบการณ์ของเธอนั้นเห็นต่างออกไป เพราะเธอเป็นนักวิจัย จึงไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมีสักทางที่จะช่วยเรียวสเกะได้อย่างแน่นอน ตัดมาที่เรียวสเกะ เขาได้พามีนะไปเที่ยวในที่ต่างๆ รวมถึงการพามีนะไปดูหนังด้วย ซึ่งทุกคนก็ตามมาดูสถานการณ์อยู่ห่างๆ จากนั้นเรียวสเกะก็พามีนะมากินไอศครีม ซึ่งเรียวสเกะก็ขอชิมไอศครีมของมีนะด้วย เมื่อเรียวสเกะได้ชิม มีนะก็รู้สึกเขินที่เรียวสเกะกินไอศครีมของเธอ ซึ่งลิซาร่าและทุกคนก็ยังตามมาดูสถานการณ์ และลิซาร่าก็ได้บอกกับทุกคนว่าพวกเราคงไม่มีความจำเป็นแล้วแหละ และลิซาร่าก็ขอตัวกลับบ้านไปก่อน ซึ่งอีเลียและคิวรุก็รู้ทันทีว่าลิซาร่านั้นทนไม่ไหวแล้ว จากนั้นเรียวสเกะและมีนะก็มาที่ร้านขายเสื้อผ้า เมื่อเรียวสเกะได้เห็นมีนะลองชุดใหม่ เขาก็ชมว่ามีนะน่ารักมาก ทำให้มีนะเขินและรู้สึกดี จนทำให้เกิดปฏิกิริยากับพลังงานของมีนะ ซึ่งเรียวสเกะก็ซื้อชุดนี้ให้กับมีนะด้วย จนมาถึงตอนเย็น พวกเขาก็นั่งพักที่ศาลา มีนะก็บอกกับเรียวสเกะว่า วันนี้เรียวสเกะดูดีมาก แต่เรียวสเกะก็บอกว่าเขาไม่เท่ขนาดนั้นหรอก ซึ่งมีนะก็บอกว่าสำหรับเธอแล้ว เธอเห็นเรียวสเกะเท่มาโดยตลอด และเธอก็ชอบเรียวสเกะที่สุด แต่วันนี้เธออยากรู้มากกว่านั้นว่าที่ผ่านมาเรียวสเกะคิดยังไงกับเธอ ซึ่งจังหวะนั้นคิวรุที่แอบดูอยู่ก็บอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ตัดมาที่ลิซาร่าดูเหมือนว่าเธอจะกลับมานอนซึมอยู่ที่เตียง ซึ่งจังหวะนั้นคิวรุและอีเลียก็เข้ามาหาเธอพอดี แต่คิวรุกลับพูดว่าพวกเราจะทำไงดี ตัดมาก่อนหน้านี้หลังจากที่มีนะได้ถามเรียวสเกะออกไปแล้วคำตอบของเรียวสเกะก็คือคำขอโทษที่มีต่อมีนะ ซึ่งก็หมายความว่าการเดทครั้งนี้ทำไม่สำเร็จ ตัดกลับมาปัจจุบันเรียวสเกะก็กลับมาถึงที่บ้าน ซึ่งจังหวะนั้นเขาก็ได้ส่งข้อความบางอย่างด้วย ลิซาร่าจึงเข้ามาหาเรียวสเกะ ซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะโกรธมาก และถามว่าทำไมเรียวสเกะต้องปฏิเสธคำสารภาพของมีนะด้วย เรียวสเกะจึงตอบว่าเขาโกหกไม่ได้จริงๆ นั่นก็เพราะว่าเขานั้นชอบลิซาร่า ตอนที่เจอกันครั้งแรกนั้นเหมือนจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายสุดๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง จึงอยากช่วยลิซาร่าให้ถึงที่สุด และความรู้สึกที่เขามีต่อลิซาร่าจนถึงตอนนี้คือความจริงที่สุด แต่ลิซาร่าก็บอกว่าเธอไม่เคยรู้สึกอะไรกับเรียวสเกะเลยสักนิด และตอนนี้ขอให้เรียวสเกะรีบกลับไปขอโทษมีนะ กลับไปบอกว่าตอนนั้นเขาโกหก และพูดว่าชอบมีนะออกไปซะ ถ้าขืนปล่อยไว้แบบนี้เรียวสเกะต้องตายแน่นอน แต่เรียวสเกะกลับพูดว่าจริงๆแล้วเขาอยากอยู่กับลิซาร่ามากที่สุด จากนั้นเรียวสเกะก็หมดสติไป ทำให้ทุกคนรีบเข้ามาดูเรียวสเกะและลิซาร่าก็ได้ขอโทษแม่เรียวสเกะที่ไม่สามารถช่วยเรียวสเกะไว้ได้ ตัดมาที่มีนะ เธอก็รู้สึกเสียใจที่ถูกเรียวสเกะปฏิเสธ จากนั้นคิวรุก็เข้ามาบอกมีนะว่าเรียวสเกะนั้นแย่แล้ว และจังหวะนั้นดารุเนียก็รู้ในทันทีเลยว่าถึงเวลาของเธอแล้ว จากนั้นดารุเนียก็เข้ามาในห้อง ซึ่งมีนะก็ขอตัวกลับบ้านไปก่อน ซึ่งแม่ของเรียวสเกะก็บอกกับดารุเนียว่าขอให้ทำหลังจากงานศพได้ไหม แต่ดารุเนียก็บอกว่าเธอจะเก็บไปแค่วิญญาณไม่ได้เก็บร่างเนื้อไปด้วย ถึงเวลาที่จะต้องปลดปล่อยวิญญาณของเรียวสเกะแล้ว แต่ลิซาร่าก็บอกว่าขอให้ช่วยรออีกหน่อย แค่วันเดียวก็ยังดี แต่ก็ดูเหมือนว่าดารุเนียนั้นจะไม่ฟังคำของทุกคนเลย ซึ่งลิซาร่าก็พยายามเข้าไปห้าม แต่ก็ไม่ทัน จากนั้นดารุเนียก็ได้ทำการเรียกอาวุธของเธอออกมา และใช้อาวุธของเธอดึงวิญญาณของเรียวสเกะ แต่พลังของดาบแกลมในตัวของเรียวสเกะก็ปฏิเสธพลังของดารุเนียไม่ให้สามารถดึงวิญญาณได้ ซึ่งดารุเนียก็บอกว่าดาบแกลมยังฝังอยู่ในตัวของเรียวสเกะ ถ้าเป็นแบบนี้วิญญาณกับร่างเนื้อก็ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ขอให้ลิซาร่าช่วยดึงออกหน่อย เพราะเธอไม่อยากฉีกร่างของเรียวสเกะต่อหน้าแม่ของเขา ซึ่งลิซาร่าก็ขอร้องดารุเนียว่าขอเวลาอีกสักนิดได้ไหมแต่เหมือนดารุเนียจะไม่ฟังและใช้พลังของเธอตรึงลิซาร่าไว้และดารุเนียจะทำการฉีกร่างของเรียวสเกะอีเลียจึงเข้าไปขวางเธอไว้ซึ่งอีเลียก็บอกให้ดารุเนียเลิกบ้าสักทีเพราะทุกคนกำลังเศร้ากันอยู่แต่ดารุเนียก็บอกว่าเธอก็แค่ทำตามหน้าที่และดารุเนียก็ได้โจมตีอีเลียที่เข้ามาขวางทางเธอซึ่งก็ดูเหมือนว่าอีเลียจะไม่ยอมจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ใช้พลังเปลี่ยนเป็นชุดนักรบ ตัดมาที่มีนะได้มีข้อความส่งมาถึงเธอนั่นก็คือข้อความของเรียวสเกะก่อนหน้านี้เรียวสเกะบอกว่าครั้งแรกที่มีนะสารภาพรักกับเขานั้นเขาได้ยินแล้วแต่เขาก็ไม่ได้ให้คำตอบไปทั้งที่มีนะใจดีหน้าตาน่ารักทำอะไรก็ถูกใจทุกอย่างถ้าไม่ใช่เพื่อนในสมัยเรียนมีนะคงเป็นผู้หญิงที่เขาชอบมากที่สุดและคงคิดจะแต่งงานอยู่ด้วยกันไปแล้วซึ่งเขาก็ขอโทษด้วยและถึงมีนะจะเป็นเพื่อนในสมัยเด็กแต่มีนะก็เป็นคนที่เขาชอบที่สุดเหมือนกันตัดมาที่การต่อสู้ดารุเนียได้บอกกับอีเลียว่าคนที่สามารถดูดพลังงานโดยตรงอย่างเธอไม่มีทางแพ้ให้กับอีเลียที่ทำพันธสัญญากับหมาได้หรอกแต่จังหวะนั้นได้เกิดปฏิกิริยาของพลังงานมหาศาลเกิดขึ้นซึ่งอีเลียก็ใช้จังหวะนี้ใช้พลังของเธอหนีไปได้ซึ่งพลังนั้นก็คือพลังงานของมีนะนั่นเองและอีเลียก็ได้เข้ามาพบกับทุกคนมีนะก็บอกกับทุกคนว่าพลังมันตื่นขึ้นมาหลังจากได้อ่านเมลของเรียวสเกะซึ่งทำให้ลิซาร่ามีความหวังขึ้นมาอีกครั้งตัดมาที่บ้านลิซาร่าได้บอกว่าก่อนอื่นให้แยกวิญญาณเธอออกจากร่างซะก่อนจากนั้นก็ใช้พลังของมีนะเพื่อนำวิญญาณของเรียวสเกะกลับมาซึ่งเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ผลไหมแต่เธอก็อยากจะลองดูจากนั้นคิวรุก็พยายามดึงดาบประจำตระกูลของเธอออกจากตัวของมีนะซึ่งเมื่อออกมาแล้วมันก็เต็มไปด้วยพลังของมีนะและคิวรุได้ส่งมันให้กับลิซาร่าซึ่งลิซาร่าก็ใช้ดาบของคิวรุแทงลงไปที่หน้าอกของเธอซึ่งความเจ็บปวดที่ลิซาร่าได้รับนั้นมันก็เป็นของจริงแต่ลิซาร่าก็สามารถแทงดาบลงไปในตัวของเธอได้ซึ่งจังหวะนั้นดารุเนียก็เข้ามาพอดีแต่ดารุเนียก็บอกว่าในกรณีที่เกิดเรื่องไม่คาดฝันงานที่ต้องทำคือตรวจสอบผลลัพธ์ซึ่งในกรณีนี้เธอจะไม่เข้าไปขัดขวางเพื่อที่ต้องการจะดูผลลัพธ์ของมันแต่ถ้าหากว่าลิซาร่ายังฝืนแยกวิญญาณออกจากร่างเนื้อแบบนี้นานๆมันจะส่งผลให้ลิซาร่าไม่สามารถกลับเข้าร่างเนื้อได้อีกซึ่งก็ทำให้ทุกคนนั้นต้องตกใจตัดมาที่ลิซาร่าดูเหมือนว่าเธอจะเดินทางมาถึงโลกของวิญญาณแล้วลิซาร่าก็ได้เห็นวิญญาณของเรียวสเกะที่กำลังล่องลอยไปตามกระแสของลมซึ่งกระแสของลมนั้นสามารถดูดกลืนได้ทุกอย่างรวมไปถึงแผลคำสาปที่ติดตัวลิซาร่าด้วยจากนั้นลิซาร่าก็ได้เรียกสติของเรียวสเกะซึ่งเรียวสเกะก็ได้ยินเสียงของลิซาร่าและความทรงจำของเรียวสเกะก็กลับมาคืนซึ่งลิซาร่าในตอนนี้ก็พยายามดึงวิญญาณของเรียวสเกะกลับมาคืน ซึ่งเรียวสเกะที่เห็นแบบนั้นก็พยายามบอกให้ลิซาร่าหยุดเพราะถ้าขืนเป็นแบบนี้ลิซาร่าก็จะถูกดูดกลืนเข้าไปด้วยแต่ก็ดูเหมือนว่าลิซาร่านั้นจะไม่ฟังเรียวสเกะเลยถึงแม้มือของเธอจะได้รับบาดเจ็บก็ตามจากนั้นร่างของเรียวสเกะก็เริ่มจะสลายไปแล้วลิซาร่าจึงรวบรวมกำลังทั้งหมดดึงเรียวสเกะเข้ามาจนลิซาร่าสามารถคว้ามือของเรียวสเกะไว้ได้แต่ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นพลังที่รั้งวิญญาณของเรียวสเกะไว้จะหมดลงแล้วซึ่งเรียวสเกะก็บอกว่าขอให้ลิซาร่าปล่อยเขาเถอะเพราะนี่มันเป็นชะตากรรมของเขาแต่ลิซาร่าก็บอกให้เรียวสเกะไม่ต้องพูดมากเพราะเรียวสเกะชอบพูดแต่เรื่องบ้าๆออกมาทำให้เธอปล่อยให้เรียวสเกะตายไม่ได้ถ้าในตอนนั้นเธอตอบรับคำของเรียวสเกะไปพลังของมีนะก็จะไม่ตื่นขึ้นมาจะทำให้ไม่สามารถช่วยเรียวสเกะไว้ได้เรียวสเกะจึงบอกว่าถ้าลิซาร่าอยากจะพูดอะไรก็ขอให้พูดออกมาชัดๆเลยลิซาร่าจึงบอกว่าเธอนั้นก็ชอบเรียวสเกะมากที่สุดเหมือนกันแต่ก็เกลียดที่เรียวสเกะทำตัวลามกแต่เธอจะไม่ยอมให้เรียวสเกะต้องตายแน่นอนจากนั้นลิซาร่าก็ดึงเรียวสเกะเข้ามาจูบและถามเรียวสเกะว่าเรียวสเกะอยากตายทั้งๆแบบนี้จริงหรือทั้งๆที่เรียวสเกะนั้นยังไม่เคยเห็นจุดที่ใช้กระตุ้นอารมณ์ของเธอเลยจากนั้นลิซาร่าก็ตื่นขึ้นมาซึ่งก็ดูเหมือนว่าเรียวสเกะจะฟื้นขึ้นมาแล้วทำให้ลิซาร่าดีใจมากและเข้ามากอดเรียวสเกะและก็ทำให้เกิดพลังงานมหาศาลเกิดขึ้นจนถึงทำให้ดารุเนียนั้นต้องตกใจทั้งๆที่เรียวสเกะไม่ใช่ผู้ที่มีพลังโดดเด่นแต่กลับมีพลังของผู้ที่มีพลังโดดเด่นซึ่งก็ทำให้ดารุเนียเกิดความคิดดีๆตัดมาที่แม่ของลิซาร่าเธอได้บอกกับคนรับใช้ของเธอว่าถ้าซ่อมทูสเลเสร็จทุกอย่างก็จะกลับมาคืนในสภาพปกติแต่ก็ไม่จำเป็นก็ได้เพราะเธอได้รับข้อเสนอจากบริษัทประกันชีวิตเมลโลว่าให้ส่งตัวแทนมาที่โลกมนุษย์เพื่อเริ่มความสัมพันธ์ระหว่างกรีมวาร์ดกับโลกมนุษย์ซึ่งก็เป็นทฤษฎีพลังชีวิตของดารุเนียซึ่งดารุเนียได้พูดในที่ประชุมไว้ว่าพลังงานของมนุษย์นั้นสามารถเติบโตขึ้นได้จากความพึงพอใจของมนุษย์เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เหล่ายมทูตจึงควรสนับสนุนช่วงชีวิตของเหล่ามนุษย์เพื่อก่อนที่มนุษย์จะตายจะได้ยกระดับวิญญาณของมนุษย์ให้สูงขึ้นซึ่งวิธีนี้จะสามารถทำให้ยมทูตเก็บพลังงานได้อย่างมหาศาลทำให้สามารถแก้ไขปัญหาการขาดพลังงานในระยะยาวได้ซึ่งลิซาร่าและเรียวสเกะนั้นกลายเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ไปเลยจากนั้นกรีมวาร์ดและโลกมนุษย์ก็เชื่อมความสัมพันธ์กันในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรือเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวันซึ่งก็ทำให้อีเลียถึงกับงานยุ่งตัดมาที่เรียวสเกะเขาก็พยายามอ้อนวอนที่จะเข้าไปอาบน้ำกับลิซาร่าซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าลิซาร่านั้นไม่ยอมซึ่งเรียวสเกะก็บอกว่าเพื่อความสุขของทุกคนบนโลกนี้จะขาดรอยยิ้มไปไม่ได้และก้าวแรกที่สำคัญคือเพิ่มประชากรให้มากขึ้นและเพื่อการนั้นการคบกันเรื่องหื่นก็เป็นเรื่องที่สำคัญและขอให้ลิซาร่ามาให้กำเนิดลูกของพวกเรากันเถอะลิซาร่าที่ได้ยินเรียวสเกะพูดก็จัดให้เรียวสเกะไปหนึ่งชุดซึ่งคิวรุและมีนะที่อยู่ด้านนอกก็ยังไม่คิดจะยอมแพ้ให้กับลิซาร่า จากนั้นอีเลียก็มาอีกคนและบอกว่าเธอก็อยากจะคบกับเรียวสเกะแบบหื่นๆบ้าง ซึ่งเธอก็จะไม่ยอมแพ้ให้กับทุกคนแน่นอน และก็เป็นจังหวะที่เรียวสเกะพุ่งออกมาชนกับอีเลียพอดี อีเลียที่กำลังตกใจก็จัดให้เรียวสเกะไปอีกหนึ่งชุด แต่เมื่อเรียวสเกะลุกขึ้นมา เขาได้บอกว่าจากนี้ไปเพื่อลิซาร่าเขาจะระเบิดความหื่นออกมาแบบไม่มีจำกัด ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามีนะ คิวรุ และอีเลียก็จะไม่ยอมเหมือนกัน และเรื่องวุ่นๆของเรียวสเกะจอมหื่นก็ดำเนินต่อไป ก็จบแล้วนะครับสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องนี้จะมีตอนพิเศษ โอ วี เอ อยู่หนึ่งตอนนะครับ และก่อนจบคลิปขอความเมตตาจากผู้ชมทุกท่าน กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ